สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Internet Cafe นะครับผมเมื่อกี้ท้องร้องฮะแสดงว่าเราหิวข้าวนั่นเอง เราต้องหาอะไรกินก่อนไปทำงาน อันนี้อะไรพิซซ่าโอ้โห โอเค เจ๋งมาก โดนัท ตอนนี้ค่าอาหารเราก็เต็มหลอดแล้วก็ไปทำงานกันได้แล้วไป เปิดประตู โอ้โห ทำไมร้านเรามันสกปรกโอเคเรามาทำความสะอาดกันก่อนดีกว่า ปัดปุ๊บหายปั๊บ
Magic.
ไหนมาดูกันสิเราจะสั่งคอมพิวเตอร์มาลงร้านกันฮะ นี่เสียงคอมมึงเหรอ คอมพิวเตอร์นี้เลยเฮ้ยอะไรเนี่ยมันคุ้นๆนะโลโก้แบบนี้ซอมาซอเหรอนี่มันคือไวรัสฮะไวรัสคอมมึงติดไวรัสนะเนี่ยมึงรู้ไหมฮะเราต้องมาซื้อในซามาซอนฮะไหนดูซิเรามีงบอยู่ 20,000 นะตอนนี้เราก็จัดคอมเทพๆไปเลยต่อไป คอมกากเราไม่เอาครับร้านเราต้องคอมแรงๆโอเคมีคอมพิวเตอร์แล้วก็ต้องมีจอนี่จอ gaming นะฮะเราต้องเอาเป็นแบบ <laughs> จอนี้ไว้ <laughs> ไม่เอาไม่เอาจอร้านเกมฮะไหนว่าจอคอมมันไหนวะก็จอคอมหมดเลยวะเนี่ยโอเคเอาอันตัว 1,500 นี้เลยกันนะต่อไปโต๊ะร้าน Internet ต้องโต๊ะนี้เมาส์เราเป็นเมาส์ gaming อันนี้ดูทรงคล้ายสุดละคีย์บอร์ด gaming จัดมาโอ้โห หูฟังด้วยมาเก้าอี้ฮะอันนี้แล้วกันตอนนี้เราก็เหลืองบอยู่แค่ 10,000 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูของที่เราสั่งมากันเลยนี่ไงฮ่าฮ่าฮ่า โอ้หูฟังนี่วะผมขอเอาของยกเข้าไปในร้านก่อนกด Q เพื่อหมุนโอ้โอเคโอเคอ่าฮ่าฮ่าเอา โอเคเอาคอมมาวางเลยฮะคอมพิวเตอร์วางลงไปแบบนี้ โอเคจอ โอเค คีย์บอร์ดฮะ ว้าว โอเคต่อไปก็เก้าอี้ฮะสิ่งสุดท้าย ว้าวเสร็จแล้วเปิดร้านกันได้เลยฮะ เปิดไงวะ โอ้นี่ไง เปิดร้านเชิญทางนี้เลยครับเอ๊ะ ไอ้เคียนี่ทำตัวลับๆล่อๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีคนเข้าทุกคนอ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับครับผมเล่นได้เลยตามสบายเดี๋ยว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 มึงดูอะไรอ่ะอย่าไปกดโหลดนะเดี๋ยวคอมกูติดไวรัสนะไม่เอานะมันมีร้านขายคอมว่ะมือสองป่ะวะเฮ้ยแต่ก็เจ๋งนะโอเคนี่คีย์บอร์ดจัดกันเลยอย่างแรกเดี๋ยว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 ว่าไงลุงรอก่อนคอมมีเครื่องเดียวโอเคซื้อมาแล้วเราซื้อมาแล้วคีย์บอร์ดตัวนี้จ่ายเท่าไหร่200ใช่ไหมเมื่อกี้สวัสดีลุงอยากเล่นมั้ยเนี่ยไม่เล่นก็ออกไปนะมีคนมาเข้าร้านฮะแต่ตอนนี้คือร้านเราเนี่ยไม่มีเกมนะฮะเราต้องซื้อเกมนี่ GTU 6เฮ้ยผมเห็นกาชาหนึ่งว่ะ399จัดไป โอ้โห เฮียขาดทุนแม่งเลย โอ้โหกำไรกำไร โอ้นี่ไงอ๋อมดูได้ว่าเราจะได้เงินกี่บาทแล้วแต่ชั่วโมงที่มันเล่นนะฮะเล่นเกมครั้งละ200 ดอลลาร์เอาเงินไปซื้อคอมเองเอ้ยไม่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 เอามาเล่นแหละดีละตอนนี้เวลา4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วฮะจะมีใครยังมาเข้าร้านเกมอีกไหมเนี่ยปิดร้านครับผมห้องเราอยู่ไหนวะเนี่ย ห้องนี้ป่ะไม่ใช่ โอเคกลับมาถึงบ้านแล้วครับโอเคนอนกันดีกว่า ตื่นแล้วกูตื่นแล้วกินอาหารก่อนนะเช้าวันนี้ อร่อยซะเหลือเกินไปทำงานกันต่อสวัสดีเช้าวันใหม่แล้วขยะมันมาจากไหนไอ้พวกนี้แอบมาเล่นคอมกูหรือไงมันไม่ทันใจว่ะเดี๋ยวเราซื้อคอมมาลงอีกชุดหนึ่งเลยดีกว่า เดี๋ยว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  ไอ้หานี่ไม่จ่ายไม่จ่ายเหรอมึงไม่จ่าย ฮะทำไมเป็นคนอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ่าฮ่าฮ่าฮ่ากูได้ตีคนอีกแล้ว มึงนี่ขโมยของกู <laughs> เฮ้ยโน้ตบุ๊กไม่ต้องใช้เมาส์ว่ะแบบวางปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่าฮ่า แต่งตัวดีเด้ ไม่จ่ายเอาตีไม่โดน ไม่จ่ายเหรอ โอเคตู้เกมเราซื้อบิตคอยตอนที่เราซื้ออยู่ตอนนี้มันอยู่ที่ 3,200 ซื้อไปแค่1เหรียญพอแล้วเรามารอขายกันตอนราคามันขึ้นไหนเรามาดูบิตคอยเราดิที่เราซื้อไว้เมื่อคืนนี้ตอนนี้ราคาขึ้นโอ้โห 5,000 บอกแล้วมันคือการลงทุนจะว่าไปแล้วเราขายยังไงวะฮะ <laughs> มันจะขายยังไงวะโอ้นี่ไงเฮ้ยขายฮะจัดมา นี่เดี๋ยวเราไปซื้อตอนราคามันถูกๆแล้วเอามาขายตอนราคามันแพงๆจะได้มีกำไรเฮ้ยในเมื่อบิตคอยมันแพงเราก็ซื้ออันอื่นไปก่อนไงว้าวความคิดดีซื้อแม่งหมดอะถูกๆแพงๆจัดมาขายได้เหมือนกัน LIT นี่ไง โอ้โหราคาตก ใบแจ้งหนี้กูไม่จ่ายมึงเข้าใจไหมกูไม่จ่าย